นมัสเตค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูการอีกแล้วค่ะ ในกิจกรรมโยคะ ซึ่งโยคะของครูการในวันนี้นะคะ ก็ได้นำนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกท่าโยคะประกอบนิทานไปกับการค่ะ ซึ่งโยคะประกอบนิทานของครูการในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า เช้าวันใหม่ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปฟังนิทานพร้อมกับทำท่าโยคะประกอบนิทานกับครูการนั้น เดี๋ยวเรามาฝึกการกำหนดลมหายใจเข้าออก และฝึกยืดเหยียดร่างกายกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกับครูการเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือมาแตะที่ปลายจมูกของเราค่ะ พร้อมกับกำหนดลมหายใจเข้าช้าๆนะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเอามือขวาแตะที่ศีรษะของเรานะคะ มือซ้ายแตะที่หน้าท้องของเราค่ะ และหมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สลับข้างนะคะ มือซ้ายอยู่ข้างบนศีรษะ มือขวาแตะที่หน้าท้องของเราค่ะ หนึ่ง สอง สาม หายใจออก ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเหยียดขาขวาออกไปด้านข้าง เท้าซ้ายเก็บเข้ามาด้านในค่ะ ค่อยๆยกแขน หายใจเข้าลึกก้มไปแตะที่ปลายเท้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม หายใจออก เก็บขาขวาเข้ามาด้านในนะคะ เท้าซ้ายยืดออกไปด้านข้างค่ะ จากนั้นหายใจเข้า แตะเท้าซ้าย หนึ่ง สอง สาม หายใจออก เก่งมากค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆคะเราได้ฝึกกำหนดลมหายใจเข้าออก และยืดเหยียดร่างกายกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปฟังนิทาน พร้อมกับฝึกท่าโยคะประกอบนิทานกันเลยนะคะ ซึ่งนิทานของครูการมีชื่อเรื่องว่าเช้าวันใหม่ ไปฟังกันเลยค่ะ เช้านี้อากาศสดใส พระอาทิตย์ลอยขึ้นบนท้องฟ้า เหยียดขึ้นสูงๆนะคะเด็กๆแขนตึง น้องหนูนารีบตื่นนอนแต่เช้า ไปอาบน้ำ ล้างหน้า และแปรงฟันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วน้องหนูนาจึงรีบแต่งตัวและลงไปหาคุณพ่อกับคุณแม่ที่ด้านล่างเพราะว่าวันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ จะพาน้องหนูนา ไปเที่ยวที่สวนสัตว์ค่ะเด็กๆเมื่อน้องหนูนาและคุณพ่อคุณแม่เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพ่อบอกให้ทุกคนรีบไปขึ้นรถค่ะ แต่มาทำท่าขับรถนะคะให้เด็กๆนั่งเหยียดขาตรงสองมือจับพวงมาลัยค่ะ ค่อยๆขับรถไปช้าๆนะคะเด็กๆคุณพ่อขับรถไปเรื่อยๆเมื่อถึงสวนสัตว์หนูนาจึงรีบชวนคุณพ่อคุณแม่เดินเข้าไปในสวนสัตว์ค่ะเด็กๆน้องหนูนาตื่นเต้นมากเลยค่ะ และสัตว์ตัวแรกที่น้องหนูนาเจอนั่นก็คือเจ้ากวางค่ะเด็กๆคะเรามาทำท่ากวางกันนะคะเด็กๆอยู่ในท่าเหยียดขาตรงแบบนี้ เท้าขวา ไขว้เท้าซ้ายแบบนี้นะคะตั้งไว้นะคะเด็กๆมือขวา วางที่ บนหัวเข่าของเรานะคะฝ่ามือกางออกมือซ้ายกางออกนะคะวางด้านหลัง นะคะจากนั้นหันหน้าไปมองฝ่ามือด้านหลังของเราค่ะหายใจเข้านะคะหนึ่ง สอง สาม หายใจออก เด็กๆมาทำสลับข้างอีกข้างนะคะเท้าซ้ายไขว้เท้าขวา แขนซ้ายตั้งบนหัวเข่านะคะฝ่ามือกางออกหันหน้าไปมองฝ่ามือด้านหลังค่ะ หนึ่ง สองสามหายใจออก กลับสู่ท่าเตรียมพร้อมค่ะ และน้องหนูนาก็ชวนคุณพ่อเดินเข้าไปในสวนสัตว์อีกค่ะเด็กๆคะจนไปเจอกับเจ้าสิงโตค่ะเด็กๆเรามาทำท่าสิงโตกันนะคะเด็กๆคะให้เด็กๆนั่งคุกเข่าก้นทับส้นเท้าของเรานะคะฝ่ามือวางไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะจากนั้นค่อยๆยกสะโพกขึ้น มือขวา ชี้ไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ค่อยๆยกเท้าซ้ายชี้ไปด้านหลังนะคะเด็กๆค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หายใจออกเรามาทำสลับข้างอีกข้างนะคะมือซ้ายชี้ไปด้านหน้าเท้าขวา ชี้ไปด้านหลังนะคะค้างไว้นะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สามหายใจออกกลับสู่ท่านั่งเตรียมค่ะ และในสวนสัตว์ก็ยังมีสัตว์อีกมากมายค่ะเด็กๆน้องหนูนาจึงชวนคุณพ่อคุณแม่รีบเดินเข้าไปข้างในอีกค่ะ ไปดูงูค่ะเด็กๆคะเรามาทำท่างูกันเลยนะคะให้เด็กๆนอนคว่ำหน้าลงไปที่เสื่อเลยค่ะ
แบบนี้นะคะเจ้างูกำลังนอนหลับอยู่เลยค่ะเด็กๆคะ แต่ก็มีคนเอาอาหารมาให้เจ้างูกินนะคะ เจ้างูจึงเลื้อยมากินอาหารค่ะเด็กๆให้เด็กๆเอามือวางที่หน้าอกของเรานะคะ แล้วค่อยๆดันตัวเองขึ้น ค้างไว้นะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม หายใจออก เป็นเจ้างูอีกครั้งนึงค่ะ ดันหน้าอกขึ้น หนึ่ง สองสามหายใจออก และข้างๆเจ้างูนั้นก็มีบ่อน้ำค่ะเด็กๆซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าจระเข้ค่ะเรามาทำท่าจระเข้กันนะคะ
ให้เด็กๆนอนตะแคงแบบนี้นะคะ เป็นพี่จระเข้ค่ะเด็กๆพี่จระเข้เขากำลังนอนหลับอยู่นะคะ มีคนเอาอาหารมาให้พี่จระเข้กินด้วยค่ะเด็กๆเรากางแขนออกยกแขนขึ้นแบบนี้นะคะอาปากพี่จระเข้กินอาหารค่ะ ค้างไว้นะคะ หนึ่ง สองสาม อาปากอีกครั้งค่ะหนึ่ง สองสาม
คุณพ่อเห็นว่าใกล้เที่ยงแล้วจึงชวนน้องหนูนาและคุณแม่ไปพักรับประทานอาหารกลางวันกันค่ะเด็กๆน้องหนูนาและคุณพ่อคุณแม่จึงรีบไปรับประทานอาหารกันค่ะและเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วคุณแม่เห็นว่าบ่ายคล้อยแล้วอากาศเริ่มร้อนและรู้สึกว่าน้องหนูนาเริ่มเหนื่อยแล้วจึงชวนกันกลับบ้านค่ะเด็กๆเรามาทำท่าขับรถกันอีกรอบนะคะเด็กๆค่ะสองมือจับพวงมาลัยโยกซ้ายขวานะคะ ค่อยๆขับตรงไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ขับตรงไป และเมื่อถึงบ้านแล้วคุณพ่อและคุณแม่บอกให้น้องหนูนารีบไปอาบน้ำชำระร่างกายค่ะเด็กๆเพราะข้างนอกอาจจะมีเชื้อโรคนะคะและให้น้องหนูนานอนหลับพักผ่อนค่ะเรามาทำท่านอนหลับพักผ่อนกันนะคะเด็กๆค่ะ
น้องหนูนาได้นอนหลับพักผ่อนค่ะเด็กๆให้เด็กๆค่อยๆกางแขนกางขาออกให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ค่อยกำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆและค่อยๆหลับตาลงไปค่ะ ให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลาย เมื่อร่างกายเราหายเหนื่อยแล้วนะคะเด็กๆค่อยๆลืมตาค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนอนตะแคงและใช้ฝ่ามือของเราค่อยๆดันตัวเองลุกขึ้นนั่งนะคะ กลับสู่ท่านั่งเรียงค่ะ
เมื่อน้องหนูนาตื่นขึ้น จึงเข้าไปขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่วันนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องหนูนาไปเที่ยวที่สวนสัตว์ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะนิทานโยคะของครูการได้จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆคะวันนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าโยคะของครูการนั้นมีท่าโยคะอะไรบ้างคะ น้องนิคินมีท่าอะไรบ้างครับลูก เก่งมากครับท่าขับรถมีท่าอะไรอีกคะ ท่างูเก่งมากเลยครับ แล้วน้องอาเจล่ะคะมีท่าอะไรอีกครับลูกท่าจระเข้เก่งมากเลยค่ะมีท่าอะไรอีกนะ น้องมะปราง ตอนนี้วันนี้น้องมะปรางทำท่าอะไรคะลูก ท่างูเก่งมากเลยค่ะ หมดหรือยังคะเด็กๆมีท่าอะไรอีกนะ ถูกต้องค่ะท่าสิงโต แล้วน้อง พี่พิมพ์นะคะมีท่าอะไรคะลูก ท่ากวางเก่งมากเลยค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ฝึกท่าโยคะประกอบนิทานกับครูการไปแล้วนะคะเด็กๆคะอยู่ที่บ้านเด็กๆอย่าลืมฝึกท่าโยคะบ่อยๆนะคะโยคะมีประโยชน์ค่ะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะและเรายังได้ฝึกการทรงตัวฝึกกำหนดลมหายใจเข้าออกที่ถูกวิธีนะคะและเราก็ยังมีสมาธิในการทำท่าทางต่างๆด้วยค่ะก่อนจากกันในวันนี้ครูการมีเรื่องฝากหนึ่งเรื่องนะคะเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมกับครูการเสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือทำความสะอาดนะคะด้วยความห่วงใยจากครูการวันนี้เวลาของครูการหมดแล้วไว้พบกันใหม่ เทอมหน้านะคะเด็กๆเพราะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วค่ะครูการต้องจากเด็กๆแล้วเราจะพบกันใหม่เมื่อเด็กๆเปิดเทอมเป็นพี่อนุบาลสองนะคะวันนี้ครูการต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะนมัสเตค่ะเด็กๆบ๊ายบาย